สวัสดีครับผมเป็นกับ caster ผมนะอยู่เกม Pewdiepie tuber อีกเช่นเคยครับผม หลังจากที่ผมหายไปเล่นเฟรดดี้อยู่ตั้งนานแล้วผมนะเลยไม่ค่อยมีเวลามาเล่นเกมนี้เท่าไหร่แต่ว่าผมก็อัพเลเวลไปได้เยอะอยู่เหมือนกันแล้วผมนะผมอัพจนเลเวลสิบหกแล้วตอนนี้ แล้วห้องก็เปลี่ยนไปบ้างครับผมนะแต่ตอนนี้มันไม่เป็นคอนเซปต์ร้านและมันออกจะเป็นคอนเซปต์ห้องของคนธรรมดาแล้วผมนะดูออกจะรกๆบ้างผมอยากจะให้มันดูรกนิดหน่อยเพื่อให้มันดูเหมือนเป็นห้องคนธรรมดามากขึ้นเพราะถ้าเกิดมันดูสะอาดสะอ้านไปเดี๋ยวมันจะดูไม่เหมือนห้องคนธรรมดามันจะไม่สมจริงนะมันต้องรกหน่อยโอเคเออนกอินทรีมาพอดีวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการได้นกอินทรีผมนะเห็นไหมผมได้ เก้าหมื่น และถ้าผมดูโฆษณาแล้วก็มันจะคูณสาม เก้า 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 สาม ยี่สิบเจ็ดผมกดนกอินทรีทีเดียวได้ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น วิวผมนะหลายท่านสงสัยบอกเฮ้ยพี่ยอดวิวเอาเยอะทำไงผมจะบอกวิธีให้ตอนนี้แหละครับผม ถ้าผมกดโฆษณาเมื่อกี้ที่ผมได้ สองแสนเจ็ดหมื่น นะอ่าถามว่าทำไมผมถึงได้เยอะผมอัพ skill นี้มาผมนะกด skill ก่อน ผมอัพ skill นี้ผมสปอนเซอร์ครับผมนี่ skill นี้สปอนเซอร์จะทำให้สามารถได้ของรางวัลจากนกอินทรีเพิ่มขึ้นถ้าเกิดอัพเต็มจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันได้เยอะมากครับผมนะได้เยอะกว่าการทำคลิปบางคลิปอีกกดนกอินทรีแล้วนกอินทรีไม่ใช่ว่าจะมาไม่ถี่นะมันมาบ่อยด้วยแล้วกดตัวหนึ่งได้เป็นแสนอย่างเงี้ยไม่รวยได้ยังไงครับผมนะดังนั้นผมขอแนะนำให้ทุกท่านถ้าเกิดอัพ skill นี้ได้อัพให้เต็มเลยครับผม และก็ผมอัพ skill อื่นมาข้างบนนี่ผมอัพมาหมดแล้วมีการทำวิดีโอได้สามอันผมก็อัพมาแล้วครับผมนะแล้วก็สร้างของเร็วขึ้นแล้วก็สร้างของสองอันเนี่ยมาเยอะมาเยอะ เนี่ย แล้วถ้าผมดูอีกก็เป็น สองหมื่น ผมได้เทียแปดหมื่นถ้าผมดูได้อีก สองแสนนะผมนะ <laughs> แต่ผมยังไม่อยากจะดูตอนนี้ไงถือว่าไปก่อนแล้วผมได้ยอดวิวเป็นล้านเออตอนนี้ผมมี subscribe แสนห้าแล้วผมนะ มาอย่างไกลครับผมเล่นตั้งแต่ยอด subscribe หนึ่งมันจะถึงแสนห้าได้ <laughs> ถือว่ามาไกลมากผมนะแล้วยอดวิวนี่ของปลดล็อกต่างๆต้องใช้ของราคาเป็นล้านนะผมนะดังนั้นได้ยอดวิวเยอะไม่แปลกใจยิ่งเราเวลเยอะเรายิ่งต้องหายอดวิวให้ได้เยอะผมนะเพราะของมันจะแพงโคตรๆอย่างอันนี้ผมนะกีตาร์นี่คือของที่ผมปลดล็อกได้ในเลเวลสิบหกครับผมนะกีตาร์ละล้านสามดอกไม้ละล้านสามประตูล้านสามแมงมุมล้านสามมีแมงมุมด้วยนะ <laughs> ล้านสามล้านสามมีจอฟ้าเนี่ยครับจอจอฟ้าก็มีนะแล้วก็ป้าย PewDiePie ผมซื้อมาแล้วราคาล้านสามล้านสาม ทุกอย่างแม่งล้าน up หู ถ้าหายอดวิวไม่เยอะนี่อยู่ไม่ได้แน่นอนดังนั้นทุกท่านต้องอัพ skill ให้ดีในการได้ยอดวิวเยอะผมนะมาเยอะเห็นไหมเนี่ยมาบ่อยอย่างเงี้ยแล้วถ้าทุกท่านยืนกดทั้งวันนะทุกท่านก็ได้เป็นเป็นล้านได้อย่างไม่ยากถ้าเกิดทุกท่านอัพ skill ได้แบบผมนะอืม โอเคงั้นเรามาเปิด gift ของ part นี้กันบ้างดีกว่า มา ตอนนี้ยอด follower ผม หกพัน แล้วผมนะมาดูซิว่าผมจะได้ gift เท่าไหร่อืม ได้ หนึ่งพันสองร้อย gift มา อืมยอดวิวหกแสน sub อีกพันตังอีกสามแล้วก็กล่องสมบัติอีกสองโอ้โหกักไว้เยอะผมนะยิ่งผมกักไว้เยอะผมยิ่งมาเปิดทีเดียวได้เยอะดังนั้นผมจะกักเอาไว้ให้เยอะๆจะได้กดทีเดียวแล้วมันพอได้เยอะแล้วรู้สึกดีใจอย่างเงี้ยเออกักไว้เยอะๆเลยแล้วค่อยเปิดทีเดียวโอเคเรามาเปิด gift กันดีกว่า gift ที่ได้มาสอง gift วันนี้ครับผมนะ อันนี้อะไรเอ่ยตืด อ๋อตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตาหาอะไรต้นไม้ธรรมดาผมนะ ต้นสับปะรดมั้งเห็นรูปเหมือนกันทุยไม่รู้หรอกต้นอะไรช่างมันก็แล้วกัน โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นของดีเนี่ยอยู่หลังสุดเลยแน่ใช่ไหม ปึ้ง พืชพันธุ์นะผมนะถ้าจะเป็นของแพงด้วยราคาเป็นล้านป่ะเนี่ยผมอัพรัวๆเลยฮู้ยิ่งของนี้เท่าไหร่ยิ่งอัพกระเต็นการได้ของพวกนี้เยอะเท่านั้นนะผมนะ ผมแน่นอนว่าผมเล่นสาย gaming สาย gaming ผมเลเวลยี่สิบแล้ว คือผมไม่ต้องทำตามเทรนแล้วขอแค่ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับ gaming ผมก็ได้ตังค์เยอะเยอะยิ่งกว่าพวกเทรนบางอันอีกเนี่ยมาเยอะนะโอซี และได้ sub ถ้าเกิดผมกดโฆษณาผมได้ sub ทีละพันทีละพัน <laughs> ดังนั้นการได้ sub ถึงแสนไม่ใช่เรื่องยากที่ผมนะผมได้ skill มาเยอะนี่ยี่สิบอันใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมขออัพก่อน อันนี้คือ skill lucky ผมนะจะทำให้เล่นปลั๊กและจะลดเวลาได้อย่างเยอะขึ้น ดีครับผมนะสำหรับคนที่ไม่ต้องรอนานเพราะไอ้ของปลดล็อกราคาเป็นล้านเมื่อกี้ กว่าจะทำเสร็จนี่ยี่สิบชั่วโมงผมนะใช่ครับยี่สิบชั่วโมงมึงรอไปเถอะถ้าเกิดไม่เล่นปลั๊กนี่คือมึงต้องรอยี่สิบชั่วโมงดังนั้นส่วนใหญ่แล้วผมจะเล่นปลั๊ก ตอนนี้ผมมีล้านเจ็ดนี่ซื้ออะไรมาตกแต่งห้องหน่อยไหม อืมมีตังล้านเจ็ดจริงๆจอฟ้านี่เลยก็นะผมอยากจะซื้อสายมากกว่าแต่ว่าสาย gaming ผมก็ซื้อไปแล้วป้าย PewDiePie นี่เห็นไหมผมซื้อมาแล้ว งั้นเอาของ ป้ายฟ้าไม่เอามาตกแต่งห้องซะหน่อยเนี่ย blue screen แต่ก็สับมาวิ่งน้องอีกสี่อย่าเพิ่งมาดิ แน่ฟ้า ดีป่ะ อ่ะซื้อมา <laughs> ขอให้ใช้เงินไว้ก่อนผมนะแล้วก็มีสิทธิ์ได้เวลเพิ่มเท่านั้น บา ซื้อจอฟ้ามาเห็นไหมผมนะผมต้องรออีกสิบแปดชั่วโมงถ้าผมไม่เล่นปลั๊กนี่คือโคตรจะช้ามากงั้นก็เล่นปลั๊กหน่อยแล้วกันแต่การเล่นปลั๊กนี่ต้องจ่ายทีละเก้าหมื่น <laughs> อย่างเงี้ยครับผมนะยิ่งเรามีเงินเยอะเรายิ่งใช้เปลือง แม่งเอ้ยและไม่ได้อะไรด้วยนะ แต่ผมก็อัปเกรดปลั๊กแล้วเห็นไหมครับผมนะผมลดเมื่อกี้ได้มาลดไปชั่วโมงหนึ่ง ถ้าไม่ลงตรงกระถางไออาหารเนี่ยมันก็ลดน้อยอยู่ เนี่ยเนี่ยโอ้โหแม่งไม่ลงเลยเว้ยตังค์กูจะหมดแล้วเนี่ยเอาให้ลงเอาให้ลง ถ้าลงทีนึงมันก็จะได้เยอะผมนะขอให้พยายามให้มันลงแต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าทำยังไงให้มันลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันก็ต้องสุ่มได้ไม่ได้บ้างเนี่ยเห็นไหมมึงไม่ได้เลยเหรอเฮ้ย ตังค์กูจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> จ่ายทีละแสน ยังไม่ได้ลงสักกระถางสักอันมันไม่ลดเลยน่ะ โอ้ เฮ้ยดวงกูเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเอาจริงนะทุกท่านไม่ได้เลยเหรอวะ เอา ขอสักทีนึงกูจะได้ไป สักที ไม่ได้กูก็ไปเหมือนกันเพราะตังค์กูไม่มีแล้วแหละปึ้งเออคูณสามแค่นั้นแหละพอได้คูณสามปุ๊บ นะจากสิบแปดชั่วโมงเล่นมาเมื่อกี้เหลือสิบสองชั่วโมงผมนะลดไปได้ห้าชั่วโมงถือว่าจัดว่าโอเคโอเคสำหรับการทัวร์ห้องวันนี้ผมจะมาดูห้องของคนดังๆกันบ้างดีกว่าหลังจากที่ดูห้องทุกท่านมาหลาย part แล้วก็มาดูวันนี้ผมจะมาชวนไปดูห้องของคนดังของยูทูบเบอร์ อย่าง Pewdiepie ตัว Pewdiepie เองห้องเขาจะเป็นยังไงผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะผม add เขาไว้แล้วแหละอยู่ไหน ผม add คนดังไว้เยอะเลยมา Pewdiepie เลเวลสามสิบหกก็ผมนะก็สมแล้วกับที่เป็นเจ้าของเกม พี่แกก็คงจะสามารถพิมพ์ตังค์แล้วก็เอาตังค์มาได้เองแหละก็เป็นคนเจ้าของเกมก็น่าจะเอาตังค์ได้สบายดังนั้นพี่แกจะเวลเยอะสูงสุดมีของดีสุดก็ไม่น่าแปลกใจ พี่แกก็เรียกตังค์จากคนสร้างเกมเฮ้ยคนสร้างเกมเกมกูเอาตังค์มาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมรู้นะ แต่ก็ช่างก็เถอะเจ้าของเกมเนาะมา PewDiePie เป็นไงบ้างครับ What the fuck นี่ปลั๊กตัวใหญ่อะอ๋อ PewDiePie เขาซื้อปลั๊กตัวใหญ่ให้ผมนะก็ดูดูเป็นห้อง basic ธรรมดาถ้าไม่นับกองขี้จำนวนมหาศาล นี่เฮียแกเขาเล่นอะไรผมนะห้องไม่ได้กว้างเลยนะห้องจากว่าแคบเลยแหละแต่ว่าเฮียแกเขาเล่นอะไรครับ เขาสร้างห้องแคบๆแล้วก็กักเก็บขี้ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยแคร์เลยเนาะ <laughs> เขาไม่ค่อยแคร์จะแต่งห้องเลยเปล่าวะ เขาเป็นห้องเขาเป็นอย่างนี้มานานหรือว่าเขาเพิ่งเขาเพิ่งจะตัดแบ่งห้องใหม่ผมว่า ทำไมห้องมันกลายเป็นอย่างเงี้ย ก็ถือว่า art ดีผมนะปลั๊กขี้เต็มห้อง PewDiePie นั่งเล่นคอมไม่สนใจอะไรเออดี เขาคิดอะไรของเขาเนาะ <laughs> เอาเขาอาจจะ art ของเขาก็ได้เขาอาจจะมีเงินเยอะเกินไปไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้อขี้มายัดห้องอ๋อโอเคเข้าใจครับผม งั้นต่อไปมาดูห้องของคุณมาร์คคีพายกันบ้างคุณมาร์คคีพาย King of Five Nights at Freddy แห่งต่างชาตินะผมนะผมไปดูเขาบ่อยๆ Five Nights at Freddy ที่เขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเหมือนกันมาดูซิว่าห้องเขาเป็นยังไง มีอะไรเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy แบบว่า ห้องคุณมาร์คคีพายผมนะ ผมจะโหตามไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยแต่ห้องนี้ มันดูเหมือนเป็นห้องของคนที่เป็นนักประดิษฐ์หรือห้องอะไรเลยใช่ไหมเออมีโต๊ะนักประดิษฐ์แล้วก็มีของต่างๆมารวมกัน ดูแล้วไม่ได้ ตกแต่งอะไรให้มันมากความผมนะก็เหมือนกับเอาของมาจับยัดให้มันรกๆไปนั่นแหละแต่ว่าผมชอบวอลเปเปอร์แล้วก็พื้นหลังมากเลยอ่ะ มันทำให้ดูเหมือนเป็นห้องส่วนตัวของนักประดิษฐ์ เออแบบว่าเป็นแนวคิดแบบแนวนักประดิษฐ์ถือว่าเป็นไอที่ art นะผมนะแล้วเลเวลเขาสิบห้า เออเขาเลเวลต่ำกว่าผมนี่อ๋อถึงว่าถึงได้ไม่มีของหรูๆเพราะเขาเลเวลยังต่ำกว่าผมอยู่เขาเลยแต่งห้องประมาณนี้ปะแต่โต๊ะนี่ไม่เปลี่ยนเลยแหละ รู้สึกว่าเขาใช่เขาไม่ได้ซื้อธนบัตรเพิ่มเลย เขาไม่ค่อยได้ใช้ธนบัตรเลยด้วยซ้ำห้องก็ไม่ได้ขยายและโต๊ะก็ยังเป็นเหมือนเดิมเขาแทบไม่ใช้ธนบัตรอะไรเลยมั้งเนี่ย ก็คงเล่นแบบง่ายๆสบายๆไม่ได้เครียดอะไรผมนะสำหรับคุณมาร์คีพายเขานะ งั้นมาคนดังอีกสักคนแล้วกันแจ็คเซปติกกาย หนึ่งในเพื่อนของคุณ PewDiePie ผมนะเลเวลยี่สิบห้า holy shit ดูกัน น่าจะต้องหรูแน่เลยคนนี้ เขาเล่นเอาจริงเอาจัง ใช่ไหมโอ้โห เอ้ามี sex doll ด้วยเหรอเฮ้ยถ้าเกิด level up สูงไปมี sex doll ให้ได้ด้วยเหรอ ใครไม่รู้ sex doll คืออะไรก็ไม่ต้องรู้ต่อไปผมนะ <laughs> เลี้ยงสัตว์อยู่ตรงมุมนี้ผมนะแล้วก็โอ้โหโอ้โห นี่มันพิธีบูชายัญอะไรเนี่ยกองเทียนมหาศาลอยู่บนโลกแล้วก็มีข้างบนสุดคือขยะ ผมชอบตรงนี้นะเว้ย มันเหมือนเป็นพี่บูชายัญอะไรสักอย่าง มีตู้ โอ้ มีแดนแดนรูอ๋อ มีอันนี้ให้ปลดล็อกด้วยเหรอโหโคตรน่าเอาอะผมนะ มีสัญลักษณ์ของตาเขาด้วย นี่ตู้เกมของเขาเลยอะมีตาเนี่ยสัญลักษณ์คือลูกตาของเขา แล้วก็มุมดนตรี โอ้โห มุมเกม มุมบูชายัญ มุมดนตรี มีสามมุมในห้องนี้ดีห้องเดียว ตกแต่งได้สุดยอดผมนะ เดี๋ยวเล่นเล่นเปียโนมีอัดเสียงอัดอะไรด้วย เขาชอบห้องเปียโนป่ะว้า โอ้ แล้วก็โอ้เอ้ย ผมชอบพื้นที่เล่นเกมตรงเนี้ย นี่เครื่อง พี เอส สอง ผมยังไม่สามารถปลดล็อกได้ไง แต่ว่าทีวีก็หรูด้วย เฮ้ยผมชอบมุมเล่นเกมแบบเนี้ย ผมอาจจะต้องลอกเลียนแบบหน่อย <laughs> สวยครับสวยเลยเนี่ย สุดยอดแล้วสมแล้วที่เป็นคนคนดังของเทพๆของสวยๆงามๆ ทุกท่านถ้าเกิดอยากจะได้ของสวยๆแบบนี้ก็ปั๊มเลเวลกันเร็วๆผมนะทำไมต้องวางขี้ด้วยพวกคนดังนี่เป็นอะไรกับพวกกองขี้ เอากองขี้ผมยังไม่กล้าเอากองขี้มาใส่ห้องตัวเองเลยแต่พวกเขานี่เอามาใส่กันจัง โอเคครับผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนผมนะก็จบแล้วสำหรับ part นี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์นี้ต่อไปผมนะ ถ้าใครอยากได้ part ต่อไปเร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ แล้วก็เช่นเคย ไปนัดกัน add ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผม add กันเยอะๆจะได้ gift กันเยอะๆครับผม up level กันเยอะๆจะได้เอาของดีๆสวยๆมาตกแต่งห้องอีกมากมาย และผมก็เอานี่ผมเออผมอยากจะโชว์ background ใหม่ background สีมืดๆเนี่ยมันเหมือนเป็นจักรวาลเลยผมชอบไอ้ background ตรงมืดๆนี้มากเลยนะ <laughs> ดูเป็นจักรวาลดี และเดี๋ยวผมก็อาจจะต้องปรับแต่งห้องหน่อยห้องนี้มันยังอยู่เป็นห้องธรรมดาไป ต้องปลดล็อกของเพิ่มหน่อย ดังนั้นถ้าเกิดทุกท่านอยากได้ของสวยๆก็เช่นเคยนะครับผมนะ ไป up กันเลเวลกันเยอะๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเพื่อนฝูง มาเยอะกดแม่งไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> แม่งให้มาตอนปิดคลิปกดก่อน มา อืม โอเค